นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อามิกิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายุคา ปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย
เมื่อคืนนี้โดนฝนนะครับ ฝนตกหนัก เนี่ยครับ เครื่องเสียงบ้านๆของแท้นะครับ อันนี้เป็นแผ่นดินไหวครับ สิบแปด นิ้ว อันนี้ตีเองนะครับ ตีใช้เอง อันนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พังหมดแล้วนะ มันเป็นไม้อัดชานอ้อยนะครับ อันนี้ใช้ดอกนาโนวา หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ส่วนแผ่นดินไหวนี้เป็น ดอกละห่ำนะครับ ไว้ห้านิ้ว อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด แต่ก่อนนะครับ คือเข้าใจว่า วัตต์สูง ดอกวัตต์สูง วอยใหญ่แล้วมันจะ ดังนะครับ คือ ผมเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าถ้า power เราไม่ถึงนะครับ ถ้า power เราวัตต์น้อย ถ้าไม่ใช่พวกวัตต์สูงครับ มันจะขับ ดอกวอยใหญ่ไม่ได้นะครับ มันดังไม่ ไม่สุด สู้ไอ้โครงปั๊มนาโนวานี่ไม่ได้นะครับ อันนี้ดังแน่นตึ๊บเลย ช่วงนี้จะมีงานก็เป็นงานขาวดำนี่แหละครับ เสียงกลางผมเป็น ดอกผสมนะครับ เนี่ยบ้านๆของแท้นะครับ เห็นใน YouTube นะครับ บางเจ้าบอกว่า เนี่ยเครื่องเสียงรากหญ้า แต่ผมดูแล้ว มันเป็นชุดมาตรฐานทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้รากหญ้าของแท้นะครับ ครับเครื่องเสียงผมกา ใช้โรเยนนะ ครับ อันนี้ขับ horn แต่ก่อนผมจะพ่วงจาก return ขึ้นมาเข้าเนี้ย เข้า power หน้าไลน์เนี่ยขับ horn แล้วมันหอนนะครับ ปัญหาคือเปิด horn ไม่ได้เลยมันหอนผมไม่มีคอมเพรสเซอร์นะครับ ไม่มี อี คิว ด้วยนะครับ ผมใช้เป็น pre นะครับ ผมก็เลยเอาไมค์เอาไมค์เข้าที่ หน้าไลน์ก่อนนะครับ แล้วก็ออก return ออกไปเข้ามิกเซอร์นะครับ มันไม่ค่อยหอนนะครับทีเนี้ยไม่หอนแล้ว เพราะว่าอันนี้ก็ขับ horn ไปเหมือนเครื่องเสียงหมู่บ้านนะครับ เครื่องเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศนะ แล้วก็ส่วน สัญญาณที่ออก return ไปเข้า mix ก็เปิดเป็นเสียงกลาง สิบห้า นิ้วนะครับ ก็ ผมว่าดังดีกว่าที่เสียบ mix ตรงๆนะครับ ถ้าใครมีเครื่องเสียงบ้านๆเหมือนผมก็ลองทำดูนะครับ ย้ำนะครับบ้านๆนะครับ ต้องบ้านๆนะ แบบไม่มี อี คิว คัดเสียงนะครับ แล้วก็ไม่มีคอร์สนะครับ ไม่มีคอมเพรสเซอร์นะครับ ขับเบสนี้ผมใช้เป็น Modify นะครับ Modify หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ขับเสียงกลาง สิบห้า นิ้วเป็น ของไม่มียี่ห้อนะครับ ใช้เป็น สี่ร้อย วัตต์นะครับ เพราะดอกเสียงกลางผมมันเป็นดอกเก่านะครับ สิบห้า นิ้วโครงปั๊มรุ่นเก่าๆนะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า มีการเปิดเพลงหรืออะไรก็จะ ให้ฟังเสียงเพลงนะครับ แต่ว่าถ้า มันติดลิขสิทธิ์ก็โดนตัดออกนะครับ ส่วนนั้นหรือว่าอาจจะ ไม่มีเสียงครับ ก็อาจจะตัดเสียงออกนะครับ
พอพอเฮากะเลือกเอา เอาให้ได้ซ้ำนี่ละเฮ็ดจังได เออเฮาก็เอา อยู่กับ เออ
จะยกขันหมากมาพร้อมกระทั่งเงินตรามีใบละร้อยแค่ เรียกใครจะหามาให้ไม่เปรียบแรงจะขายข้าวไว้จะแจงก็ไปได้แจงว่าแต่งงาน ข่าวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านข้า ของเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐาน จะไม่เที่ยวเตร่ไปหาเหตุสำราญจะรอกันกิน ตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงานเรื่อยไป
อนคนผูกใจ อย่าผูกคอตายวันละหลายสิบคน ประชดใจคนอยากตายให้พ้นด้วยบุญ คืนคมเหลือเกิน ตายไส้รู้แล้วรู้ล่อตายไส้รู้แล้วรู้ล่อเขาไม่จะกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหา ไม่อาแขนหล่อไปเลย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 รีบไปให้ไกล ผู้ชายที่กอด โบแดงแถลงในใจ แกงให้ตายด้วยใครมาหา เอาโบผูกแขน โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วน้องไม่ขอคบคนหลอกลวง เคียงข้างจะขอจดจำ